พี่น้องเอ้ยส่วนไหนจะก้อยอย่างแซ่บ
เอาเนี่ยยกไปหอยแล้ว
โอ้หอม มื้อนี้กาทักทายสำบายดีพี่น้องมาพอกับแม่น้องโซคือเก่าเนาะส่วนเวลากาเป็นเวลาตอนแดงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กามื้อนี้แม่น้องโซสิพาพี่พาน้องไปเลาะทงเลาะทงบ่แม่นไปขุดเขียดพี่น้องเอ้ยไปหาหอยเซอรี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเสียมก็ถือไปพร้อมคือมีหูคบหูหยังก็พอได้ขุดพี่น้องเอ้ยเตรียมพร้อมซะดอกแต่ว่าจุดหมายมื้อนี้กาแม่น้องโซสิพาไปอันหน้าแซงพี่น้องเอ้ยไปเลาะเบิ่งหอยซะดอกคืออยากก้อยหอยก้อยใส่หมักทั่วมื้อคือจังแซ่บซะดอก แต่ว่าไปมื้อนี้กาบ่ได้ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ยมากับครูใจแม่น้องโซก็คือพ่อน้องโซกนั่นเองพี่น้องเอ้ยเออแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซกากราบขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องโซกมากดไลค์กดแชร์ให้ตลอดมากะกราบขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรุ่นไปแม่น้องโซกเนาะรอบแรกมื้อนี้สิได้บ่หอยเชอรี่พี่น้องไป ส่วนพ่อน้องโซกแล้วก็ย่างถือกระคุย่างก่อนผู้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องไปหาหอยเชอรี่
เสียงหอยเชอรี่ของพ่อน้องโซกสนอกไปก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้มันจะคำมากับลายมานบ่ต้องห่วงว่าสิบ่มานพี่น้องเอ้ย แบกุกกระทันกุกนี่อีกล่ะ แต่ว่ากระทันกุกนี่ก็แซ่บเลยพอกินอยู่
หวาน
ตอนนี้ก็ย่างหอหน้าแซงเลยพี่น้องเอ้ยป้าตัวแม่น้องโซกมารอบนี้ เขาเขาเจ้าเหงาแห้งเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแรง พ่อน้องโซกพอหอยได้บ่ได้บ่ มีบ่พ่อน้องโซก นั่น หอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย
อุ้มเอา
พอได้อยู่ได้กินอยู่หอยนั่นน่ะ คันย่ำมัน ย่ำตะลูหน้าแซงนี่
หน่อยพอดีกินเลย หลายดี
ตัวพี่น้องเอ้ย มีตัวน้อยจำพอดีกินตัวนี้โอ้ย ตำมาคุ้งพี่น้องเอ้ยเนาะอันชนิดหอยนี่ ฮัตตะบะแม่น้องโซกนี่มักก้อย ถ้าต้มตำแจ่วนี่บ่บ่อยากปานใดอันก็คือโบราณเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเอ้ยกินหอยเขายั่งกินหนังเขาเวิร์ดเพิ่นว่าคันแต่มัวแต่กินหอยนี่เขาสิยั่ง บ่เปลืองว่าซั่นซะเออ ผู้มันจะอยู่น้ำตามน้ำใดเพราะว่าเฮากินหอยกะ จะ แม่น้องโซกกะบ่ค่อยมักปานใดกับบ่ดอกต้มพี่น้องเอ้ยส่วนไหนจะก้อยอย่างแซ่บ ปลาตกเป็นไงพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเข่าบ้างเนี่ยเอ้ยกำลังเขียวงามอมทุ่มสนอกกู อู้นบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยแนมไปทางไหนก็เขียวสดงดงามเป็นธรรมชาติสุดๆพี่น้องเอ้ยปู อุ้ยแต่ว่าเขาเจะจะเฮ็ดหน้าบ้านได้ดูนี่ นี่มันโศกมาสุดก้อนนั่น ขึ้นบ่ทันได้ยาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาสุดนี่ยาวแห้งแล้วเนี่ย ปู ปลาตุ
หอยขี้ขม
เดี๋ยวมันโศกลงเก็บอยู่ให้หน้าเขาคนพี่น้องเอ้ยใส่คือโบกมามานี่ ลงไล่บ้าทุก อุ้ยมันกำลังสิกินเขาเขาเจ้าบ่ โอ้ยบ่ ปุ๊บปุ๊บไต่กกเขาเวิดปุ่นนะ นี่ น้อยน้อยสำนี่พอดีกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นขึ้นกกเขาเก่งกองลงกองลงดูไร ป้าดมันหมุนดินมึงนี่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  นี่ อุ้ยเพิ่นหมุนดินเพราะว่าน้ำใกล้สิบกปลาเพิ่น ผู้หอยเสดี จิ้มเอาหัวมันแล้วก็ใส่ตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บ แต่ว่าเป็นราคาอยู่เขาจะติดขายเป็นกิโลพี่น้องเอ้ย ผู้ มันเฮา มีแต่หัวบักใหญ่ ว้าวบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลเบิ่งมาแล้วก็ขึ้นฮอดบ้าน อากาศ อยู่ไกล แนมเห็นก็ขึ้นฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย นี่ ข้าแต่อีกสองสามมื้อแม่น้องโซกาจะได้มีการเดินทางพี่น้องเอ้ยสิเดินทางไปไสเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปน้ำกันว่าสิเดินทางไปไสแม่น้องโซบ่เผาเสยเลยดอกว่าสิเดินทางไปไสเนาะ ฮอดมื้อจักสิฮู้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเดินทางไปไส ให้ เอฟ ซี ทายเบิ่งมาแม่น้องโซกสิเดินทางไปไสพี่น้องเอ้ยอีกสองมื้อนี่นะ มีบอลแม่น้องโซกจะไปเนาะอุ้ยหอยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราต้องเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆแน่ นี่ฮัตตะบะหน่วยซำนี้พอดีก้อยพี่น้องเอ้ยจิ้มหัวนี่ จิ้มเอาหัวออกแล้วก็พอดีก้อยเลยนี่ อ้าวตัว
ผมมีผู้ทูเนาะ
น้องโซกแล้วก็เก็บทั้งผม
ผู้เอียนมันเด้อ หลายคัก ไม่ใหญ่เลยแซ่บ
หน่วยนะ
มันมีผู้เอียน
ไปกูแห้งลายไปยังยัง เดี๋ยวเราไปคลองน้อยตัวนั้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้แต่ว่าคลองใหญ่ตัวนี้น้ำมันสุดเลยน้ำมันเบิดเพราะว่ารุ่นเทื่อเพิ่นจะเอาขึ้นเด้ พองโศกแล้วก็ย่างก่อนป้าตัวสะอ่อนเขาเขาจงเลยพี่น้องเอ้ย มาวันนี้เคี้ยวเอาเคี้ยวกุ้ม มีอยู่พ่อน้องโศก หักกระไรหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยสิเครื่องกระคู่เลยนะ ผู้ ผู้สิเครื่องกระคู่เลย ไปย่างเดี๋ยวไปเบิ่งคลองหน่อยตัวนี้ มันจะมีน้ำดิ แต่ว่าบนใดที่ว่าบ่มีน้ำนะพี่น้องเอ้ยมันจะเข้ากลับมืดหมุนลงขี้ตมพี่น้องเอ้ยเพราะเขาจะเอาน้ำขึ้นมันก็จังได้ออกมา พุ่นน้ำบกปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยพวกนี้ เพิ่นตาย ปลาตั้งหลายอดีตหอยนี่นะคัตยามเขาจะเอาน้ำเข้าหน้านี่อุ้ยเพิ่นกุตูกุตูดอยู่เลย กกเขาอ่อนๆซ้ำนี่พอดีเพิ่นกัด พุ่น ปลาตัวพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซกละสะอ่อนบรรยากาศไก่ค่ำๆมึงในตะเวนแรง อุ้ยงามคักพุ่นนะ ปลาในเมืองทงนาเห็นภูผาป่าไม้ เขียวอุ้มทุมงามสะอ่อนตาผู้ ตะเวนกระดังแดง เบิ่งเลยก็สำบายหูสำบายตาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้กำลังโศกยังขุนเขียวเลาะเก็บหอยอยู่พี่น้องเอ้ย เลาะน้ำคลองหน่อยบ่ค่อยมีปานไหนเด้เพราะว่าทั้งทั้งให้หน้าเขาน้ำบกเบิดอ่ะ อ้าตัวผู้ น้ำบกปลาเพิ่นมึงเนี่ย มีแต่หน่วยหอย แต่ว่าเขาเลาะตามคลองนี่บ่ค่อยเห็นปานไหน นี่ เพิ่นจะมักอยู่น้ำไหลพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ ตอนนี้กะแม่น้องโซกับพ่อน้องโซก็ได้เลาะเมื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ใกล้สิค่ำแล้วนะ เผาเมื่อเพราะว่ายาน้องโซกโซน้องโซกก็รู้สึกบ่ค่อยสำบายแน่มื้อนี้ อากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ไข้หลายแต่แม่น้องโซกเองกับเมื่อวานนี่ก็ยังรู้สึกบ่ค่อยสำบายไข้ในแต่ว่ากินยาลงจากมิดแต่ว่าหอยก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งน้ำพ่อน้องโซกค่ะ เดี๋ยวพ่อน้องโซกเราให้เบิ่ง นี
พอได้ก้อย
่ พอได้ก้อยพี่น้องโซเพิ่นอยากก้อยพี่น้องเอ้ยหันน่ะสุดตั้งสุดเทื่อแม่น้องโซก้อยน่ะเพิ่นบ่อยู่เพิ่นขึ้นก้นมันซะดอกนี่ได้บักหลายเฮาไปจิ้มก็ได้เป็นถ้วยบักใหญ่ได้ไดพอดีก้อยใส่บักทั่วเนาะ แม่น้องโซน่ะมักก้อยใส่บักทั่วพี่น้องเอ้ยก้อยสุดนั่นคือจังว่าแซ่บใหญ่ดอกก็ว่าแซ่บได้ก้อยสุดนั่นได้ เดี๋ยวย่างเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างมาแวะกกกระทันนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอกินในกกทันกกนี่นะ กินกับแจ่วพงพี่น้องโซแล้วสิต่อยแล้วนี่ ปลาตัว อือ แต่ว่าหวานอยู่ อุ้ยเก็บเอามากินสมพ่อน้องโซ่ โอ้ บ่มีแนวใส่จ้ะ มากระทันก็เก็บหลายๆเติบเราเอ้ยนี่ เงินบาท อย่าเมื่อก่อน มาตะเบเก็บมากระทันคำแล้วเมื่อพ่อกันอยู่เฮือนเลยเนาะวันนี้ไป ตอนนี้แม่น้องโซกาหอนเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย สาวยางจนเมื่อยซะแล้วอุ้ยหานกระไรลังหานก็ยาวห้องลัง <laughs> โอเคเดี๋ยวหาให้จูให้กินก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพราะว่ามันก็ใกล้จะค่ำนะนะแม่น้องโซกสาวยางมาจนเมื่อยซะดอกเพื่อหอด ปลาตู้หอยกระไรบักลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันโซกล่างก่อนล่างก็ต้มต้มก็ต้มเบิดนี่แหละแล้วก็จิ้มเอาหัวมันแม่น้องโซกว่าสิก้อยคือว่าอะไรน้อง น้องประมาณสองน้ำเบิด ส่วนหอยกาแม่น้องโซกล่างเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาไปต้มก่อนเพราะว่าข้าวเขาสิมาจิ้มก้อย เดี๋ยวถ้ามันโพดเขาจะเอาไปจิ้มพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปลาตัวหอยกระพดพี่น้องเอ้ยคือสิสุกแหละเดี๋ยวมันโซกปรุงไปจิ้มก่อน
หอยน่ะ
จิ้มหอยจิ้มหอย จิ้มหอยก้อยจ้า
มีหยังหลายคน ถามอีหยัง
จิ้มแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงโซกล้างก่อนเขาต้องคั่นเอาเมือกมันออกเลยเพราะว่ามันเมือกจะลายหอยสดีนี่ประมาณสองสามน้ำผมจะจะออกหมด อืม แต่ว่าหน่วยพอดีก้อยเด้ ได้ได้เติมพี่น้องเอ้ยผู้ หลังจากมันโซกล้างเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยนี่ขาวโอซูอยู่แต่ว่าสิก้อยเบิดนี้เลยเดี๋ยวโซกเสร็จทำการปรุงเพราะว่าเตรียมพร้อมไปเมื่อไหร่ทั้งอายแล้วเตรียมไปให้เดี๋ยวเราใส่บักนาวก่อน บักนาวใส่สีส้มๆเลยจะหน่อย นี่ ตามด้วยหมักทั่วบัดนี้ ถั่วก็ซอยเรียบร้อย ตามด้วยผักหอม นี่คูลงไป ตามด้วยหมักพริก ใส่บัหลายพี่น้องอุ้ยหลายโพดกว่าจังน้องย่านเผ็ด กินเผ็ดหลายบ่ดีพี่น้องเอ้ยแซ่บกระเพาะ ใส่เกลือ
กองกองกอง
ใส่ผงนัว
เมียวเมียว เอาไปนะเมียวนี่
ตามด้วยน้ำปลาแดกนิดนึง นี่จวกลงไป
เอามันเอามันไปครับไปทำตู้มือไป
คนพี่น้องเอ้ยบาดนี่
ทำตู้มือ
แต่ว่าแมงโซ่ก้อยช่วงนั้นน่ะแซ่บเลยโอ้จะว่าเผ็ดบ่จ้ะเนาะ คือสิเผ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ลืมใส่ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยป้าตัวแม่น้องโซกเลยมันก็อยากข้าวแห้งแล้วนี่ เทใส่ข้าวคั่ว แต่ว่าเวลาเขาใส่ข้าวคั่วมันจะมืนพี่น้องเอ้ยส่วนหลายน่ะจะบ่ค่อยมักใส่ปานใดแต่ว่าใส่เพื่อความหอม
เอาเนี่ยไปหอยแล้ว
โอ้หอม
อืม
แซ่บคักแล้ว
เอาหอมหัวนั่นน่ะ
นี่ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน อือต้มหน่อยอืม นี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องโซกมานี่ปลาเต็มโตกเลยสะดอก ได้ก้อยหอยมาเอ้ยเมนูแม่น้องโซกมานี่มีก้อยหอยแล้วก็ขัวซีนนี่เพราะว่าหลายคนเพราะว่าทางอายเพิ่นมามื้อนี้เนาะโอเคมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงแม่น้องโซกมื้อนี้ปลาตุมีแต่อาหารแซ่บๆปลาต้องกินก้อยหอยก่อน
รับเลยทานเลย
ก้อยหอย อืม อืม ครับ
กินเขาก็นะ
ไปกองแค่บอง เอาทางนี้เนาะ
อืม
อืม แล้วเจียวพี่ครับนี่นะ เอาของ
อื้อหือ
อืมครับ
อร่อยมาก อื้อหือ เรื่องเรื่องนี้ไม่ใช่นี่นะคะ ใส่มือ
เป็นไงจะนำผมมา
ไม่ละมา น้ำหนักเลือดลงแหละ
อยู่วะ
เขาอยากนะแม่เขา ตรงนี้นะเอาซื้อมาเมื่อจะสอบหนึ่ง
ยอมน้ำจะเขา
อืมยอมมันครับ
คันตัดเฉลยรู้อยู่แล้วนะว่า
แร
ในตอนนี้แม่น้องโซได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้กะแม่น้องโซก็สิขอปิดใบก่อนเพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจะพอกันใหม่เนาะแต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ช่องของแม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป แต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามฝากไว้ช่องของแม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อ